แม่แม่ไปไหนเนี่ย พวกผักต้มน้ำพริกอะไรเงี้ย อยากกินพวกน้ำพริกอ่ะ จัดให้หน่อยนะ
ได้เลย เดี๋ยวแม่จัดให้
เอาเด็ดๆ อ่ะ
เด็ดเลยไง
เด็ดๆ เลย
เด็ด เด็ดแน่
ตำด้วยนะ
ตำด้วย
แม่ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะ กลับมาต้องได้กินนะ นี่ ค่าไฟ จ่ายด้วย
โอ้ย ไม่ตำไม่เติมมันแล้ว ซื้อเนี่ยไวดี สั่งจัง สั่งหลายอย่าง
รอบนี้มอบพิเศษให้ 30 กับ 40 ก่อนนะครับ เดี๋ยว 50 60 เดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะ เมื่อทราบอายุขวัญตาละน้องเอ๋ย พี่มานั่งทำตาปริบๆ น้องอายุ 30 30 ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ย ขาวจังขาวดังอโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ปากป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว 40 ยังแจ๋ว และแจ๋วเสียจนหาดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ย มามันเอามาตอน 40 โอ้โห 40 เลย โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ 30 40 ยังสวย รอบนี้ 50 กับ 60 เต็มตัวนะจ๊ะ เอาป้า ป้า ป้า เอาป้า ป้า ป้า
เป็นไง
โอ้โห แม่ โอ้โห น่ากินจังเลย
เป็นไง เป็นไง โอ้โห น้ำพริก จัดเต็มจัดหนัก
แม่นี่ตำน้ำพริกเก่งนะเนี่ย
อ้าว ก็เอ็งเร่งด่วนเลยอะ
ไวมากเลยอ่ะ โอ้โห
เป็นไง ห้าเมนูเลยนี่
ตำไวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
จัดเต็มจัดหนักอย่างเงี้ยก็ต้องมีทิปหน่อยสิเทียว
ทิปตลอด
อ่ะ ก็เร่งด่วนน่ะ โอ้โห แม่จะไปทำอะไรทันนักหนาเล่า มันต้องมีทิปตับมา
มองอะไรล่ะ เอาไปนี่ 6 ล้าน
โอ้ย ไม่เอาค่ะ ไม่ชอบเสี่ยงโชค ม่วงๆ เมืองๆ อะไรก็ยังดี แดงๆ เดิงๆ มันจะน้อยไปอะลูก
เอาไป
โอ้โห ขอบใจนะ เป็นอยากกินอะไรอะ สั่งแม่เลย เร่งด่วนนะ แม่จัดให้
ไม่ค่อยน่าเงินเลยนะ นี่ครับข้าวโพดนะครับ โอ้ย แม่ไปหาแมงดาจากไหนล่ะ
เอ้า มีทั้งปีเลยแมงดาหน้าเนี้ย ปลาน่ะไว้ให้แม่กิน สางมันจะกิน
ตักเลย
สางมันกินนะลูก เขาห้ามกิน
นะ
เป็นเด็กเป็นเล็กก็กินผักเยอะๆ เดี๋ยวแม่กินเอง ปลา
เอาตังค์มาเถอะ
ให้แล้วลูก ไม่ได้
เอาไป 300 กินแต่พริกอะ กินปลา 500
อ่ะ กิน กิน กินได้ กินได้
ไป ไป ไป
เออ เอาตังค์คืนซะแล้วลูกเขย เดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้ว
หน้าเงิน หน้าเงิน